สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้คือผักอะไรไม่รู้นะทุกคน
เด็กใหญ่ๆแดงๆ จะทำได้ใช่ไหม เนี่ยมันเจ็บตรงนี้ไว้ทุกคนแล้ว โซนผัก
หัวใหญ่มากแม่ สวัสดีค่ะทุกคน เรากำลังจะเดินไปที่
ฮัลโหล
grocery แล้วนะคะ
ใช่เราจะไป <laughs> ไปสองที่นะทุกคนสองร้าน
ใช่ จะไปที่ไหนนะหนึ่งจะไป Superfood ก่อน
อย่า
แล้วก็จะไป Safeway นะคะ
แล้วก็จะไปซื้อแม็กกิน
โอเค เจอกันเลย
เย้ กี้ ลักกี้
นี่ก็คือทางที่เราเดินไปนะคะทุกคน นี่ก็เป็นทาง
นู้นน่ะอีกสองไฟแดงปะ
อยู่นู่นค่ะ อยู่ไกลมาก
ไม่แต่มันก็เข้าใจ
We hardly talk, and when we do, all I do is sit and smile and nod. Typical. You waste my time. When you're late, I should leave, but I stay behind. Typical. But the look on your face isn't going away.
ทุกคนโค้กที่เนี่ยส่วนมากเขาจะขายเป็นเหมือนเซตใหญ่เป็น Family Set หรือว่าเป็นแพ็คเลย เขาจะไม่ขายแยกเท่าไหร่ เพราะว่าเหมือนอย่างขนมก็เหมือนกันเขาจะมีแต่ถุงใหญ่ทั้งนั้นเลย เนี่ย ก็จะมีแต่ Family Size Party Size อะไรเงี้ย ก็จะประมาณเท่านี้ แล้วก็นี่ แคบหมูจ้า
โอ้มีแค่หมูนะจ๊ะ
มีนะจ๊ะ
แต่เค็ม เค็มมาก
2.99 ดอลนะ ประมาณ100กว่าบาท เกือบ100นี่ก็จะเป็น นี่เขาก็จะลดมีลดราคา
ๆมีรสเผ็ดด้วยนะ
อันนี้รสเผ็ดนะทุกคน อันนี้รส original
รสเค็มดีกว่าวะ
ก็อย่างที่เห็นมันจะเป็นส่วนมากเป็นไซส์ใหญ่ party size ไม่มีไซส์เล็กเลย ความพิเศษของที่นี่คือ มันจะมีแบบอะไรให้จิ้มอะไรเงี้ย เยอะมากเลยนะ เนี่ย อย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้อะไรเงี้ย นี่เป็นทาโก้ เดี๋ยวเราไปดูโซนอื่นกันค่ะ ทุกคนเมื่อกี้เราออกมาจากSuperfood แล้วนะ เรากำลังจะย้ายไปจาก Safeway แต่ว่าเราไม่ได้ถ่ายตอนเขาเรียกว่าอะไร คิดเงินแล้วก็ตอนซื้อของเยอะเท่าไหร่ เพราะว่าเราค่อนข้างรีบนะคะ Safeway อยู่ตรงนั้น ตรงนั้นนะจ๊ะ เรากำลังจะเดินเข้าไปนะคะ
We used to be good. Used to love me like you should. Used to think we made.
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ใน Safeway แล้วนะคะ เรากำลังจะไปที่โซนผักค่ะ
ไหนคะโซนผักเป็นยังไงลองสิ
เดี๋ยวจะเดินตรงไปด้วย
โซนผัก โซนผัก
เราก็จะเดินไปแล้วนะจ๊ะ
Finish line. Now I'm running out of time. Used to be good. Used to be, used to be.
ทุกคน ผักที่เรากินเป็นประจำเนี่ยก็จะอยู่โซนนู้นนะคะเพราะว่า
อย่าเรียกประจำเลย เรียกว่าทุกวันดีกว่า
ที่เรากินทุกวันเพราะว่าอะไร เพราะมันเป็นเหมือนผักที่ใกล้เคียงกับผักที่ไทยที่สุดแล้วนะทุกคน เพราะอย่างอื่นมันแบบ ไม่เคยเห็นนะ
อย่างบรอกโคลีละหนึ่ง
สตรอเบอรี่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
กะหล่ำดอกหนึ่งหน่อไม้ฝรั่งหนึ่ง
กะหล่ำ แครอท นี่นะคะเราจะกินบ่อยมากแล้วทุกคนดูนะ
Big one
หัวใหญ่มากแม่
หัวผักกาดเหรอคะ
ค่ะ
เย็นไม่ได้เลย อุตส่าห์ส่งไปอ่ะ
มันให้กูพูดเป็นหัวเลย
อย่างยีนก็ต้องกินหัวใหญ่ๆอยู่แล้วนะ
อ๋อหัวผักกาดเลย
หัวโคค่ะ
เนี่ยวิธีการเอาของที่นะทุกคน ก็ทำอย่างนี้ ปึ๊บเสร็จแล้ว แล้วราคาจะอยู่ตรงนี้ อันนี้คือต่อหัวนะทุกคนเขาไม่ได้ขายเป็น เขา
อันละอ่ะอันละ
เขาขายเป็นอันละนะเขาไม่ได้ขายเป็นกิโลแบบบ้านเรานะ
อันนั้นใหญ่สุดแล้วใช่
เขาแบบใส่ได้เลย วิธีการเลือกนะคะ ไม่ใช่ที่สดสุด หรือไม่ใช่ที่ดีสุดแต่เป็นอันที่ใหญ่สุด
แต่ ใหญ่ที่สุด บอกแล้วว่าชอบของใหญ่อีเนี่ย
ต่อไปนะเราก็จะมาหยิบตรงนี้ แล้วก็ปิด อย่างนี้นะ
กูถ่ายมึงจนกูไม่ได้ดูผู้ชายเลยอะ ดอกทอง
ต่อไปเราจะซื้ออะไร
เดี๋ยวสิแหมจะซื้อชนิดเดียวล่ะ อันนั้นอะไรวะเหมือนมึงเคยซื้ออันนี้แหละที่กูบอกว่าอร่อยอะที่มึงบอก
ไม่เคย
อร่อยเคยซื้อแล้ว
บอกเลย
เคย เอาไปเลยเอาไปลอง
นี่เนาะ
1.4เขารู้หมดเลยว่าเป็นคนภาคไหนอะภาคใต้อะ
เป็นคนภาคใต้นะคะทุกคน
ใต้อะไรคะ
ใต้สะดือ
ใต้ ใต้สะดือไม่ใช่
ใต้อะไรคะ
ใต้ดิน
ไม่ใช่
ไม่ใช่อะไร เอาล่ะ
นึกไม่ออกอ่ะ
ฉันรู้
ได้อะไรคะ
ใต้นรก
อันนี้คือผักอะไรไม่รู้นะทุกคนแต่ว่าเราจะกิน
แดกๆไปเถอะอีอ่ะ โอเคทุกคน เดี๋ยวไปดูโซนอื่นกัน
Look what we got. Got a whole lot of mess that we can't clean up. Typical. You. But now I'm glad I can take out the trash, I can wash my hands. Let it go. Yeah. But the look on your face isn't going away. Now I'm starting to think, baby, we used to be good. You used to love me like you should.
Used to think we'd make it right up to the finish line. Now we're running out of time. Used to be good. Used to be.
ราคาก็จะอยู่ประมาณนี้นะ นี่เขาลดด้วย นี่เป็น shrimp แล้วก็นี่เป็นมินิชิ้นนะจ๊ะ นี่ราคาก็คือจริงๆมัน
เฮ้ยมีมาม่ารสใหม่เหรอ
คือมันอาจจะดู
Sorry
แพงนะ แต่ว่า
Oh, you good
มันเป็นปกติของที่นี่เลย
อันนี้อร่อยทุกคน เราชอบกินอันที่มันเป็นแท่งๆ
แตงกวาดอง หมายถึงแตงกวาแหละ
กลมๆ ใหญ่ๆ แดงๆ อะไรอย่างเงี้ย ดำๆ ก็ได้ไม่ติด ทำได้ หนูทำได้ หนูต้องเลื่อนออกมา เพื่อท่านผู้ชม เพื่อคนดู เออ ต้ม เธอทำได้ใช่ไหม
พอแล้วพอแล้วไม่เอาไม่เอาแล้ว
เร็วๆ ดูท่าเมื่อกี้ก็รู้เลยว่าเหมาะกับการเป็นแรงงานขนาดไหน
ทุกคนอันนี้เป็นโซนเอเชียนะ ก็ คือ
อันนี้มีน้ำปลาด้วยนะ
นี่คือน้ำปลา
น้ำปลา
คือต้องบอกก่อนว่าปกติเราสองคนอะไม่ได้อินกับอาหารฝรั่งอยู่แล้ว เราแทบจะทำอาหารกินเองทุกวัน
ไม่ใช่ไม่แทบหรอก แม่งอะทุกวันแล้วล่ะ
เนี่ยมันจะมีซอสหนึ่งที่ช่วยชีวิตเราไว้
อย่า
อันนี้นะคะ อันเนี้ยเราใช้แทนน้ำมันหอย ซึ่งตอนเนี้ยเราซื้อเป็นแบบ
แกลลอน
แกลลอนแล้ว อันนี้เอาไม่อยู่นะจ๊ะ
<laughs> แนะนำนะ
แนะนำ
แต่อย่าไปหา
ใช่มันอร่อยมาก
อย่าหาแดกอันนี้ อย่าหาแดกอันไหนนะ
อันนี้ก็คือที่เขาลดราคานะ
อันไหนวะที่เอาไปแล้วแม่ง รสชาติปิดชีวิตชิบหายเลยอะโคตรไม่อร่อยเลย
ไม่รู้อะ
เนี่ยอีพวกเนี้ย อีแถบพวกเนี้ยอย่าหาทำ
อันเนี้ย อย่าหาทำทุกคน
แม่ง นรก
เอออันนี้ก็จะเป็นแบบเส้นบราบรา
รสชาตินรกมาก บลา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 
ราคาก็คือแบบปกติของที่นี่เลยอะ ก็คือเหมือนบวกของเราไปประมาณ 2-3 เท่า ไม่ได้แบบเยอะมากอะไรเงี้ย ทุกคนคือเนื่องจากว่าเราอะทำงานกันค่อนข้างหนักนะ เราทำงานประมาณ 8-9 ชั่วโมงกัน ซึ่งอาการที่มักจะเกิดขึ้นก็คืออาการปวดเท้า เราก็เลยมาหาอะไรที่มันจะ support เท้าเรา
เนี่ยมันจะเจ็บตรงนี้เลย
แบบนี้
ส่วนที่เนี่ยแดงๆเห็นปะเนี่ยมันเจ็บตรงนี้เว้ยทุกคน แล้วมันจะชา แล้วมันเหมือนแบบตีนเรากำลังจะด้านอะไรอย่างเงี้ย เอาอะไรดีวะ
เอามาดูดิ นี่นะทุกคน อันนี้จะสามารถช่วย support เท้าได้
And start dreaming, who knows what you might see. A mind without a seatbelt, a boat across the sea. Let the storms keep on storming and let those dragons be. It's amazing you created all while you're asleep.
สวัสดีค่ะทุกคน แล้วก็กลับมาถึงห้องกันแล้วนะคะ แล้วก็จะมาเอาของให้ดูนะว่าเราซื้ออะไรมาบ้าง
อืม
สิ่งที่เราซื้อมาเนี่ยเราจะอยู่ทั้งหมด1อาทิตย์เลย
อืม
แล้วก็คือมันสามารถอยู่ได้ตลอดก็คือเราจะเอามาทำกับข้าวหลังจากที่เราเลิกงานตอนเย็นใช่ไหม แล้วก็เราก็มันก็อยู่ได้ทั้งอาทิตย์เลยเนาะ
ทั้งอาทิตย์ก็ไม่ได้ใช้เงินประมาณ4-5
เออ
วันก็ไม่ได้ใช้เงินเลย
ใช่ ก็จะมีอันแรกก็จะเป็นสตรอเบอรี่นะคะ พวกผลไม้ก็จะเป็นใหญ่มาก แค่นี้เองอ่ะทุกคน เราคำนวณเป็นเงินไทย ถูกมาก ต่อไปเป็นเชอร์รี่ เชอร์รี่เท่าไหร่
เชอรี่ 9.26
9.26 คูณ 32
มาทำไหม
อันนี้นะคะเชอร์รี่ ก็
ก็มันก็ไม่บอกตัวเลข
ราคา
<laughs> ดูเอง
296.32 ก็คือมันซื้อมา2อัน
เออ
จ้า
คนมันชอบอะเนาะ
ต่อไปก็จะเป็นพวกผักต่างๆนะ ก็จะมีบรอกโคลี
ผักต่างๆก็จะราคาประมาณ
อันนี้ก็ประมาณ สองเหรียญ 2 เหรียญ
1.91 อะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยไม่เกิน
เออ อันนี้ก็หน่อไม้ฝรั่ง
ก็ตกอันละ30 กว่าบาท
แล้วก็กะหล่ำหัวใหญ่
อืม
กะหล่ำปลี
มึงอะแต่มึงอะปลีดอก
แล้วก็อันนี้มันชื่อว่าผักอะไรไม่รู้ แต่ว่าเรารู้สึกมันเหมือนกวางตุ้งบ้านเราอะแต่มันอันใหญ่มากอะดูดิใหญ่มาก
อย่า
แล้วก็จะเป็นหอมหัวใหญ่ หอมหัวใหญ่บ้านเขาคือ
แอสพารากัส
ใหญ่มาก ใหญ่จริงๆ
แสงนะอี
แล้วก็
ทำไมหน้ามันดำเงี้ย
ต่อไป
เออ
อ่ะ ต่อไปก็จะเป็นแตงกวาดองนะคะ
อือหือแตงกวาดองก็ประมาณ3.4เปล่าวะ
3.4 100กว่าบาท
อืม
100กว่าบาท แล้วก็จะเป็นเนื้อหมู เนื้อหมูบ้านเขาอ่ะ
เนื้อหมู แพง
จะค่อนข้างแพงนะ อันนี้ประมาณ5เหรียญ 5.59 เท่าไหร่
อืม
200กว่าบาท 5.59 ก็ประมาณ เอ้ย เกือบ200อะไรเงี้ย แต่ได้แค่เนี้ย แล้วก็จะเป็น เราซื้อหมู3ชั้นมา
อืมหมูสามชั้นที่ซูเปอร์ฟู้ดจะถูกกว่า
2อัน หมูสาม ใช่ อันนี้เราซื้อที่ซูเปอร์ฟู้ดนะ ไม่ได้ซื้อที่เซเว่น 2อัน อันละประมาณแค่6เหรียญ 2อันก็ประมาณ200 2อันประมาณ 300กว่าบาทเออ
อันละ 200 อ่ะอันละ300อ่ะตีกลมๆ
300เกือบ 400อะไรเงี้ยมันจะแพงๆหน่อย
อืม
แล้วก็อันนี้เนื้อสเต็กนะ
สเต็กสเต็กสเต็ก
ทำสเต็ก แล้วก็ขนม
โอ้ย ประมาณนี้เนาะ
ก็มีประมาณนี้ทุกคน แล้วก็ช็อป อันนี้ก็จะอยู่ได้ประมาณ1อาทิตย์อย่างที่เราบอกเนาะ ก็เราก็ไม่ได้ไปบ่อย
อือฮึ
ก็
ก็ประมาณถ้าเซฟเวย์เราเสียไปประมาณ57
มื้อ ครั้งเนี้ย
บาท
57เหรียญ ไม่ใช่บาท
ไม่มีภาษีนะทุกคนเมืองนี้
57เหรียญก็ประมาณ
1,800
1,800 กว่าบาท เกือบ 2,000 อะตีเลขกลมๆก็
เมืองนี้ไม่มี
2,000
เมืองนี้ไม่มีภาษีช้อปปิ้งนะ
ใช่
ช้อปปิ้งได้เต็มที่ไม่มีภาษีแต่ภาษีหักงานอะเยอะอยู่
ดีมาก ดีมาก เยอะ ก็นั่นแหละค่ะ นี่ก็คือคลิปของเราที่เราพาทุกคนไปที่ grocery shopping เนาะ ว่าเราไปซื้ออะไรบ้าง แล้วก็เราไปให้ดูราคาของ supermarket ที่อเมริกาว่ามัน ต่างจากเราเท่าไหร่อะไรเงี้ยคือจริงๆอ่ะเนี่ยจากที่ดูนะไม่ได้คิดว่ามันแพงมากขนาดนั้นคือมันเท่ากับค่าครองชีพของคนที่นี่เลยเว้ยคือเขาก็มันก็ปกติอะไรเงี้ยเออมันสมเหตุสมผลอะไรเงี้ยก็นั่นแหละค่ะราคาประมาณนี้
สมเหตุสมผล
ก็ขอบคุณที่รับชมกันนะคะสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวเราคลิปหน้าเราจะไปทำอะไรหรือที่ไหนก็ฝากติดตามชมด้วยนะ
อืม
ก็วันนี้ก็บ๊ายบาย เอ้ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะแล้วก็ถ้าเราทำผิดพลาดอะไรก็คอมเมนต์บอกติชมเราติชมบอกเราได้นะขอบคุณมากนะคะบ๊ายบาย